พามันตัดกล้วยพี่น้อง <laughs> กล้วยสุก กล้วยสุกข้าเครือ เครือใหญ่เติบ โอ้ยมันเหลื่อมตาแท้ ชั่วชั่วชั่ว ดึงดึงเครือมันเลย มันหาหมองจับบ่มี แม่นบ่ ตัดออกตัดออกมันนั่น กาบในมือนี่เออตัดออกเลย <laughs> ยุงก็กัดพอยุง อ่าตัดตัวนี้ออกก่อน อืมหน่วยงามอยู่เด้อพี่น้อง หน่วยบัก
โอ้ยแก่จอยอยู่ตอนนี้หน่อยหนึ่ง
อืม ชวบเออโอเคตัดต้นมันออกบัด ขาดละมั้ง สุกออก ตัดเอาต้นเพิ่นออกบ่ให้เพิ่นขาดออกจากกันพี่น้องเพิ่นว่ามันจังค่อยบ่เป็นในเพิ่นว่า ผู้เฒ่าเพิ่นพาว่าดอกว่า <laughs> ว่านำเพิ่น <laughs> ต้นนั้นเพิ่นก็ล้มลงมาเองเพิ่นนั่นนั่น แต่ว่าต้นนั้นเพิ่นเครือเพิ่นบ่งามเด้ ไอ้หน่วยเพิ่นนะ อ่าหน่วยเพิ่นบ่งามปานใด
แก่แล้ว
ฮะ แก่บ่
เมานี่ละ
พ่อเหมา <laughs> ต้นนั้นก็ตัดออกต้นเพิ่นนั่นตัดให้มันขาดออกจากกันคือเก่า เอาขึ้นได้บ่ล่ะนี่ กล้วยนี่เป็นเรื่องกล้วยกล้วยว่าซั่น แดดคักแดดแน่พี่น้องโอ้ย ฮ้อน อยู่ทางใดแดดแน่ ทางใดแดดแน่น้อฮะ
หอม
อ่ะ ได้บ่ <laughs> ขึ้นรถ
หอมนี่
กล้วยหอมกับพี่ตา
ได้ล่ะ